ปรากฏการณ์ภาคสนามข่าวในช่วงนี้นะครับเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของปัญหาราคายางพาราที่ตกต่ำถือว่าเป็นข่าวดีส่งท้ายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเมื่อรัฐบาลนั้นมีการประกาศแก้ไขปัญหาราคายางพาราที่ตกต่ำด้วยการรับซื้อจากเกษตรกรในราคากิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท หลายคนใจชื้นขึ้นมาแต่ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาก่อนหน้าที่จะมีข่าวดีนี้เป็นอย่างไรบ้างทีมข่าว Spring News ลงพื้นที่เกาะติดสถานการณ์ของผู้ที่ปลูกสวนยางพาราอย่างต่อเนื่องนะครับและหนึ่งในผู้ที่ลงพื้นที่ที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ถึงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวสวนยางก็คือคุณกมลวรรณ
ค่ะ
โกวิทวงศาสวัสดีครับคุณกมลวรรณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลงพื้นที่ไหนมาบ้างครับ
ค่ะก็ไปในส่วนของจังหวัดชุมพร
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรา
เป็นยังไงบ้าง
เราไปดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่ คือตอนแรกเนี่ยโจทย์โจทย์แรกที่ได้รับคือจะได้ไปจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากพื้นที่แล้วก็ความไวเราก็เลยตัดสินใจเลือกที่ชุมพรใน
อืม
อ๋อค่ะ
การลงไปดูวิถีชีวิต
ครับพวกเขาทำสวนยางกันเยอะไหมครับที่นี่
ค่ะ
ต้องบอกว่าชุมพรในพื้นที่ที่เราเข้าไปเนี่ยมีพี่น้องประชาชนนะคะทำสวนยางเยอะมากคือตลอดตลอดแนวทางเลยค่ะแล้ว
ครับ อืม
ค่ะ
เราก็ได้ไปพูดคุยด้วยโจทย์ของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากนำเสนอในแง่ของว่าเราจะตามติดชีวิตดูวิถีชีวิตของชาวสวนยาง
อ๋อ
ค่ะ
เพราะอยากรู้ว่าราคายางตกต่ำแล้วการใช้ชีวิตของเขาดำเนินชีวิตอย่างไร
เป็นแบบเรียลิตี้เลย
ใช่อยากรู้ว่าวิถีชีวิตของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
เราก็เลยเข้าไปคุยซึ่งในวันแรกที่เราไปเนี่ยเราไปถึงในช่วงบ่ายช่วงบ่ายแล้วก็ได้พูดคุยคือคุณลุงเนี่ยไม่ได้ทำสวนยางแต่เป็นการทำอาชีพเสริมก่อนพอ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ทำอาชีพเสริมแล้วคุยกันว่าเราเนี่ยจะไปตามติดนะ
ครับ
เราก็เลยนัดหมายกันคุณลุงก็บอกว่าเดี๋ยวมาเจอกันตอนตีหนึ่ง
โห
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
คือคือเริ่มใช้ชีวิตกันตั้งแต่ตีหนึ่งเลยโอ้โฮ
ตีหนึ่ง ตีหนึ่งนะคะคือแบบว่าคือเราก็นัดกันว่าตีหนึ่งทำอะไรคะคุณลุงคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า
วงจรชีวิตเขาเริ่มต้นแบบนั้นเลยโอ้
ใช่ค่ะเราก็ถามว่าทำไมทำไมเริ่มเริ่ม <laughs> ใช่
ไม่นอนเหรอคะทำไมเริ่มเช้าจัง
เพราะเราแบบเอ้ยเดี๋ยวนะเรายังไม่ได้เราจะต้องตื่นแต่เช้าด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> วิชาเอานักตื่นกลางดึกเลย
ค่ะ
โอ
อ่ะ
ใช่ตีห้นึ่งคือคุณลุงก็พาไปเราไปไปกรีด
ครับ
ไปกรีดยาง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
กรีดยางในแต่ละต้นแล้วคือความความที่แต่ละต้นเนี่ยต้องมีเทคนิคเพราะถ้า
ใช่
เออ
กรีดเข้าไปมากน้ำมันก็เสีย
อ่า
ค่ะ
ต้องกรีดแบบมีวิธีคุณลุงบอกว่าลองทำไหม
อา
อ่าได้ลองไหม
ลองไหมคะ?
ทำคุณลุงเสีย
<chuckles> อุ๊ย ตายแล้ว <chuckles>
คือแบบว่ากรีดไปคือแบบกรีดกรีด
ต้องต้องต้องกรีดแบบนิดเดียวใช่ไหมเพื่อให้ผิวเนี่ยมันออกนิดเดียวแล้วให้น้ำยางมันซึมออกมา
ใช่ค่ะต้อง ใช่ ต้องให้น้ำยางซึมแล้วคุณลุงบอกว่าที่ต้องเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าน้ำยางมันจะไหลดีอากาศมันเย็น
อืมอากาศเย็น
แต่ว่าในแต่ละพื้นที่ไม่ได้เขาก็จะมีการปรับบางที่ก็จะเป็นสองทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องก็
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ต้องแล้วแต่พื้นที่แล้วการวิจัยกันด้วย
ค่ะ
จุดนี้ที่ลงไปนี่อยู่ในตัวอำเภอเมืองชุมพรหรือว่าอยู่อำเภอไหนครับ
อยู่ นอกๆค่ะยังยังไม่ถึงอำเภอเมืองใกล้ๆกับประจวบอำเภอปะทิว
อ๋อครับ
ค่ะ
ใช่
ปะทิว
คน
ใช่
ค่ะ
อำเภอปะทิวส่วนใหญ่ก็จะมีสวนยางกันเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอาชีพเสริม
มีอาชีพเสริมใช่เราก็ไปดูแล้วก็คือเราไปคุยไปดูแล้วเราก็ตามติดอย่างตอนกรีดสวนยางค่ะกรีดยางเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณสามชั่วโมง
ค่ะ
สามชั่วโมงก็ตีหนึ่งถึงตีสี่
ตีหนึ่ง ตีสี่
ใช่ประมาณนั้นตีตีสาม
จ้ะ
อืม
ตีสี่
ครับ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็เลยตามคุณลุงไปที่ที่มุ้งนอน
อ่ะ
เราตามไปถึงที่บ้านเลย
พอถึงตีสี่เสร็จกลับบ้านนอนแล้วทีนี้
ใช่ค่ะไปนอนเลยเสร็จปุ๊บเราก็ไปพูดคุยกับคุณลุงคุณลุงก็แบบรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้าเพราะแบบ
ครับ อืม
มัน
คือมันเป็นช่วงเวลาที่คนเขาต้องนอนกัน
ใช่เป็นอาชีพที่แบบเขานอนกันแต่เราต้องลุกขึ้นมาเพราะถ้าเราไม่
ค่ะ
ครับ
ลุกเราก็ไม่มีเงินในการเลี้ยง
จะไม่มีเงิน
เอ๊ะ สาม ชั่วโมงนี่กรีดยางได้เยอะไหมคะ?
คือก็ไล่แต่ละต้นคือหนึ่งต้นเนี่ยกรีดได้แค่หนึ่งร้อยนะ
ครับ
อ๋อ
น้ำก็จะไหลแค่แบบก้นถ้วยนิดหน่อยเองเท่านั้นเอง
อืมพื้นที่ของคุณลุงมีเท่าไหร่
ของคุณลุงเนี่ยมีประมาณ เจ็ดถึงสิบ ไร่
เจ็ดถึงสิบไร่ทำทั้งหมดเลย
เยอะค่ะ
ใช่ค่ะคุณลุงทำคนเดียว
คนเดียว
โอ
โอ้โห
เพราะว่าไม่มีเงินจ้างไงคะ
้
จำนวนต้นเท่า
อ๋อ
อาๆ
ไหร่ได้ครับคุณกมลวรรณ
คือเป็นร้อย
เป็นร้อย
ใช่คุณลุงต้อง
ค่ะ
โอ้โห
กรีดเอง
ต้นหนึ่งเฉลี่ยก็เกือบเกือบนาทีหนึ่ง
กรีดเอง ใช่แล้วปัญหาใหญ่ที่ตามมาคือ คนส่วนใหญ่ในปัจจุบันไม่ค่อยรับอาชีพในเรื่องของการกรีดยางแล้ว
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเงินมันน้อย คนส่วนใหญ่จะหันเหไปทำอาชีพอื่น
เออ
คุณลุงก็เลยต้องดูแลแล้วก็กรีดเองแต่ก็ไปรับบ้างคือส่วนใหญ่คุณลุงเนี่ยถ้าจะไปรับกรีดยางคือต้องไปรับกรีดยางของเจ้าของที่เป็นร้อยไร่ที่เขาไม่สามารถกรีดเองได้
ค่ะ ไม่ไหวแล้ว
ใช่
เออ เมื่อก่อนตอนที่ราคายางสูง ๆ เขาก็มีการจ้างคนนอกพื้นที่มาลงมือกรีดยาง
ค่ะ ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยราคายางก็อย่างที่รู้กันดู
ค่ะ
กันดีอะนะคะ ก็เลยทำให้ต้องลงแรงด้วยตัวเอง
ค่ะ
ไปกรีดยางเสร็จแล้วคุณลุงกลับมาเป็นยังไงบ้างคะ?
คุณลุงกลับมาเราก็ไปนั่งคุยกันที่มุ้ง มุ้งบ้านของคุณลุงเลยเป็นบ้านหลังเล็กๆคือตอน
ค่ะ
บุกห้องนอนเลย
อา
แล้วคือเสน่ห์ของชุมพรที่ฝ้ายต้องบอกเลยว่าคือบ้านของคนชุมพรจะเป็นหลังเล็กๆ
ครับ
อา
เล็กๆเล็กๆคือเราขับไปเรารู้สึกว่าเฮ้ยบ้านหลังใหญ่ๆไม่เห็นมีเลย
อา
คือแบบหลังใหญ่แต่เป็นหลังเล็กๆแล้วก็อยู่ด้วยกันคือคุณลุงบอกว่าบ้านเนี่ยคือเหมือนเป็นแบบที่หลับนอนเฉยๆซึ่งหลับนอนก็ไม่เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง
เออๆๆ
อืมอ่ะคุณลุงนอนตีสี่ตื่นอีกทีกี่โมงครับ
ค่ะอืม
หกโมงค่ะ
อุ๊ย
ทำอะไรต่อหกโมงเช้า
หกโมงต้องไปเก็บน้ำยาง
อ๋อ ที่เรากรีดทิ้ง
อ๋อสอง
อ๋อ
ไว้
ชั่วโมงแค่นั้นเองเพื่อให้น้ำยางมันซึมลงมา
ใช่ ใช่ค่ะ ต้องไปเก็บน้ำยางเพื่อที่เตรียมจะไปขาย
ค่ะ อา นี่มีรูปภาพด้วยนะ
ครับ
ใช่
คะฟ้าเริ่มสางแล้ว
อันนี้เช้าแล้ว
ฟ้าเริ่มสางแล้ว
ค่ะ
<laughs> เมื่อกี้
เดินกลับเข้าสวนอีกรอบหนึ่ง
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศของคุณลุงคุณลุง
อ่
อา
มนยง
า
ไปเก็บน้ำยางนะคะ
เดินไปเก็บ คุณกมลวรรณไปด้วยรอบนี้
ไปด้วยตามติดแบบเรียวมาก
ได้ไปดูผลงานต้นที่ตัวเองกรีดไหมครับ
มีออกมาไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี
เนี่ยคุณลุงก็ต้องเก็บนี่คือคุณสวนสวนของคุณลุงเลย
อ้าววิธีการเก็บเนี่ยเขาไล่ยังไงครับไล่ตามแนว
อา
ใช่ค่ะไล่ตามแนวแนวนอนแนวนอนแล้วคุณลุงก็จะเทแบบนี้
อ๋อ
อา
ค่ะ
ครับ
ทีละต้น ทีละต้นนะคะ
ใช่เห็นไหมคะแค่นั้นเองหนึ่งต้นได้แค่นั้นเอง
อุ๊ย
อู้น้อยนะครับ
ยังไม่ถึงถ้วยเลย
ใช่น้อยมาก
อันนี้กี่ต้นเนี่ยครับที่ที่ที่ช่างภาพถ่ายนี่
อันนี้ทั้งหมดอะค่ะ
ร้อยร้อยกว่าต้น
เป็นเป็นร้อยกว่าต้นได้แค่ถังแค่นี้โอ้โหถือว่าน้อยมาก
ใช่ เนี่ยค่ะหนึ่งถ้วยจะมีประมาณนี้เลย
ครับ ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ
คือ หนึ่งวันเนี่ยเก็บกันได้คือถังเดียว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คุณลุงก็จะไปเทรวม
หนึ่งถังนี้ประมาณสักกี่กิโลได้ครับคุณกมลวรรณ
คือหนึ่งถังเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ยี่สิบ ในปริมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ดูเหมือนเยอะแต่จริงๆแล้วพอไปขายเนี่ยมันต้องเปลี่ยนอีกเปลี่ยนรูปแบบ
อ่า
อาใช่
อ๋อเหรอครับ
หลายอย่างคือเราก็เข้าใจโหคุณลุงขายได้เยอะแน่นอนแล้วราคา
อ๋อ
ยี่สิบ สามสิบ ที่ราคามันตกมันก็เยอะนะคะแต่พอเราไปคิดไปคำนวณแล้วต้องบอกว่ามันเหลือแค่ประมาณ
อืม
ห้าถึงสิบ สิบโลเท่านั้นเอง
อ๋อ
อ๋ออ่ะพอหลังจากที่เก็บยางเสร็จแล้ว
อา ไปไหนกันต่อคะ?
อันนี้คุณลุงมาทำอะไรครับนี่
นี่ค่ะคุณลุงก็จะมาจัดการเทเทลงรวมๆเป็น
ครับ ครับ
อ๋อกรองน้ำยาง
กระ กองใช่เพื่อที่จะเตรียมนำไปขาย
อ๋อ ครับไอ้เศษเศษที่ถูกกรองข้างบนเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ
ทำไม่ได้เลยค่ะ
ทำไม่ได้เลย
ทิ้งอย่างเดียว
ใช่ค่ะคุณลุงบอกทำไม่ได้เลย
โอ้อันนี้กรองเสร็จแล้วก็ใส่
เนี่ยค่ะก็ใส่ใส่ถัง
ค่ะ
ถังเอาไปขายต่อ
ส่วนใหญ่ของ ค่ะ คุณลุงนี้จะขายเป็นน้ำยางดิบเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะขายเป็นน้ำน้ำยางดิบเลยเพื่อที่เพื่อที่จะเอาเวลาเนี่ยไปทำอย่างอื่นด้วย
ครับ
คุณลุง
อืม
อ๋อ
ไม่ได้มาทำเป็นยางแผ่น
อืมส่งขายที่ไหนครับ
ใช่ จะมีสหกรณ์ในหมู่บ้านนะคะจะสังเกตเห็นได้นะคะว่าลุงคุณลุงวิถีชีวิตของชาวสวนยางคือก็จะต้องอย่างเงี้ยค่ะไปกรีดตื่นนอนแล้วก็ต้องขับรถไปส่งแล้วเวลาการส่งเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณเก้าโมงไม่เกินสิบเอ็ดโมงก็จะปิดละ
ค่ะ ไปขายเอง
อืม
อืม
อันนี้เป็นสหกรณ์ของชุมชนในท้องที่
ใช่ค่ะระยะทางประมาณ
ราคาดีไหมครับ
สามสี่ โลได้นะ
สามสี่โล
ที่คุณลุงต้องขี่จากขี่นะคะ
จากสวนยางไปยังสหกรณ์
ใช่เราก็ตามทางไปเลย
ครับ
<laughs> ถือว่าแบบทางก็ขรุขระ
อืมสมบุกสมบันพอสมควรราคารับซื้อเป็นยังไงบ้างครับวันที่ลงพื้นที่
อา ค่ะ
ราคารับซื้ออยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าบาทค่ะ
ยี่สิบกว่าบาท
ยี่สิบ กว่าบาท
อืม
ใช่แล้ววันนั้นคุณลุงคำนวณไปคุณลุงคำนวณมาอยู่ที่ประมาณหกร้อยบาท
อ๋อจากน้ำยางที่
ได้หกร้อย
จากถังนั้น
ส่งขาย
บาท
น่ะเหรอคะ?
วันนั้น
จากถังนั้น
หกร้อยบาท
แต่ไม่ได้เลยนะคะเขาจะได้เป็นใบมา
ครับ
เขาจะได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เขาจะได้เงินหนึ่งทีอะไรเงี้ยค่ะอันนั้นก็คือต้องมีการ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
คุยกัน
ก็คือเก็บใบเอาไว้ ใบที่เป็นตัวระบุว่าวันนี้ขายได้เท่าไร
ใช
ๆแล้วพอ
่
หนึ่ง สัปดาห์ก็ไปแลกอีกทีหนึ่งโอ
ใช่ค่ะ
อื้ ม
คือหนึ่งเนี่ยค่ะพอไปถึงที่โรงงานคุณลุงก็ต้องเข้าใช่ค่ะสหกรณ์ต้องมี
อาๆอันนี้สหกรณ์นะ
ยกเองหมดเลย
การจัดช่างใช่ต้องจัดการเองหมดเลย
อันนี้
ช่างกิโลขายที่เตรียมว่าจะได้เท่าไหร่
ค่ะ
อา
ไหนดูซิได้เท่าไร
เท่าไหร่ สี่สิบ
สี่สิบ
หก อืม
หกหรือสี่สิบแปด
สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบหกกิโล
หก
สี่สิบ
หกค่
ค่ะ
หก
ะ อา
หัก
สี่สิบหกโลต้องหักถังอีก
หักน้ำหนักของภาชนะถังลงไปอีก
ใช่ค่ะ อีกประมาณห้าโล
ห้าโลก็เหลือสี่สิบเอ็ด
ค่ะ
สักสี่สิบ
อืม
โลที่คุณลุงน่าจะได้วันนี้
สี่สิบ
ครับ
แต่ว่าเขาก็ต้องมาหักว่าน้ำยางเนี่ยมีเสียมี
อ๋
อ๋อ ดูคุณภาพ
มีอะไร
อ๋อ
ยาง
มี
อ
ด้วย
คุณภาพอีก
แล้ววิธีการดูเขาดูยังไงครับคุณกมล
อ๋อ
คือเราพยายามพูดคุยกับเจ้าของเจ้าของสหกรณ์เนี่ยค่ะ
วรรณ
ค่ะ
ครับ
คือเขายังไม่เปิดเผยข้อมูลออกมาให้กับเราคือเขาเขาไม่มีเวลาพอที่จะมานั่งคุยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ มันรายละเอียด
อ๋อก็
ใช่รายละเอียดเยอะแล้วเขาบอกว่าถ้ามาตรงนี้มันต้องมานั่งศึกษากัน
เยอะ ถ้าหนูอยากรู้หนูย้ายมาอยู่ในพื้นที่
<laughs> คือเขาวุ่นมากแล้วเราก็เลยพยายามคุยแล้วก็แบบเราได้แค่ความรู้ใหม่ตรงนั้นเองแค่
อ้อ
<laughs>
ว่า
ว่า
ค่ะ
อ๋อเงินเนี่ยไม่ไม่ได้คิดแบบน้ำยางที่ชั่งกิโลเราได้ตังค์คือมันต้องไปแปลงสภาพเป็นยางแผ่นยาง
ค่ะ อ๋อ
เป็นแผ่นก่อน
นู่นยางนี่ใคร
ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกัน
เออ
ใช่ค่ะ
อ๋
ค่ะ
อืม
มันต้องมาหักเปอร์เซ็นต์นู่นนี่แล้วแบบเออ
อ
เนาะ
เหนื่อยเนาะ <laughs> แบบ
ครับ
ภารกิจจากตีหนึ่งก็มาจบเนี่ยค่ะประมาณสิบเอ็ดโมง
ประมาณ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโมง
เช้า
โมงอืม
นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของคุณลุงอ่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับว่าวิถีชีวิตของพวกเขาในราคาที่ยางพาราตกต่ำนั้นพวกเขาต้องทำอะไรบ้างเอาละครับสักพักสักครู่ก่อนนะครับ
ค่ะ กลับมาช่วงนี้นะคะ คุยกับคุณกมลวรรณกันต่อนะคะ เรื่องราวของเกษตรกรชาวสวนยาง
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
มาก เราได้เห็นชีวิตที่แบบเขาต้อง
ครับ
ไม่ได้นอนนะ
ใช้ความอุตสาหะขนาดไหนกว่าจะได้ยางแต่ละถ้วยแต่ละถังออก
ค่ะ
ค่ะ
มานะคะ คุณกมลวรรณไปถึงที่แล้ว เห็นบอกว่าได้ไปคุยแลกเปลี่ยนอะไรกันเยอะเลย
คือพอตอนที่ขายเสร็จประมาณ สิบเอ็ดโมงอะค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกาเราก็คาดว่าภารกิจจบแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ อา คุณลุงจะไปนอนแล้ว
<laughs> คุณลุงจะไปนอนแล้วคุณลุงบอกยังไม่จบเพราะว่าเงินวันนั้นได้หกร้อยบาท
เออ ค่ะ
หกร้อยบาทที่คุณลุงจะต้องมาเลี้ยงอีกประมาณ ห้าถึงหก ชีวิต
ในครอบครัว
อ๋อเหรอ
ใช่
อืม
และหกร้อยบาทไม่ใช่ได้ว่าเจ็ด เจ็ดวัน เจ็ด เจ็ด หก สี่ สอง สี่พันสอง ไม่ใช่นะคะหนึ่งอาทิตย์จะสามารถกรีดยางเนี่ยค่ะได้ประมาณสองครั้ง
อ
อ้าวเห
เท่ากับหนึ่ง
า
รอ
อาทิตย์มีเงินถัวเฉลี่ยในครอบครัวอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท
โอ้โฮ
อ๋อ
เพราะไม่สามารถกรีดยางได้ทุกวัน ยางต้องเลือกกรีดเป็นบางวัน
อ๋อ
ดูจากอะไร
คุณลุงบอกว่าต้องดูจากน้ำยางเหมือนที่ว่าสลับสับเปลี่ยนกันไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูราคาด้วยถ้าวันไหนราคามันต่ำมากเนี่ย
ค่ะ
ก็จะไม่กรีด
ก็จะไม่กรีดคือมันไม่คุ้ม
เสียของ
ใช่เขาก็จะเก็บเอาไว้แบบผัดสักสามวันสองวันอย่างเงี้ยค่ะมาเราก็เลยไปไปดูในเรื่องของการทำอาชีพเสริมของคุณลุงต่อ
อา ค่ะ
คุณลุงก็ต้องไปรับจ้างของคนภายในท้องที่ที่ว่าอาสาช่วยกันว่ามีงานเสริมอะไรบ้างเราได้มีโอกาสไปพูดคุยด้วยอยากให้ลองฟังเสียงสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่
ค่
ครับ
ะ
ะ
ค่ะคุณลุงคะ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับสวัสดีค่ะเราเจอกันอีกแล้วนะคะคุณลุงขาตอนนี้เราต้องมาทำอาชีพเสริมจากที่เราไปขายของกันเมื่อเช้ารายได้อยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยบาทคือผมเรื่องจริงๆผมเนี่ยต้องดูแลพี่อีกสองคนพี่เดินไม่ได้ครับผมผม มีลูกอีกหนึ่งคนยังเรียนหนังสือและเมียด้วยครับ
ค่ะ แล้วทำไมเราเหนื่อยไหมคะกับภารกิจที่เรา
เหนื่อยเหนื่อยอยู่ไม่ได้ครับ พี่สองคนเดินไม่ได้ผมต้องรับภาระครับทำอะไรไม่ได้ลูกเรียนหนังสือหนึ่งคนเมียหนึ่งคนรวมทั้งผมด้วยวันละสามร้อยผมไม่พอจริงเลยครับ
สามร้อยแล้ววันนี้เราก็ต้องมาทำอาชีพเสริม
ว่า มาทำอาชีพเสริมครับ
อันนี้คือเป็นรายได้ที่ต้องเข้ามาจุนเจือ
ใช่ครับ
แต่ก่อนนั่นคือรายได้ที่เคยพีคที่สุดอะค่ะเคยได้ต่อวันสูง
ที่ เคยได้ต่อวันที่สุดก็มันก็ต้องมาทำแบบนี้แหละคือมันมันไม่ค่อยจะพอครับเพราะผมมันมีหนี้มีสินเรื่องการสร้างบ้านที่อยู่พอเวลานั้นผมใช้หนี้ใช้สินไม่หมดผมผมก็ต้องทำอย่างนี้แล้วไปกู้เงินมาก็ยังใช้ไม่หมดครับ
ค่ะสิ่งที่เราอยากจะบอกไปกับรัฐบาลหรือภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะเราอยากจะบอกอะไรกับเขาคะ
ผมอยากให้ช่วยโดยตรงคืออยากให้ได้ราคามันเพิ่มขึ้นครับช่วยแบบนี้มันก็ไม่ยั่งยืนครับแค่ชั่วพักเดียวเงินแค่ช่วยมาแค่นิดหน่อยมันไม่พอจะใช้หรอกครับ
ภารกิจกับการเลี้ยงห้าอีกห้าคน
ใช่ครับพี่เดินไม่ได้สองคนแล้วลูกหนึ่งเรียนเสืออีกคนแล้วเมียอีกหนึ่งคนเมียผมก็ เป็นโรคไอ้นั่นเหมือนกันเพราะว่าผมต้องดูแลอยู่ถ้าผมไม่ทำคนเดียวเนี่ย ทุกคนนี่ มีอยู่อย่างเดียวคือไม่งั้นก็ขายที่อยู่แค่นั้นครับ
ค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นเสียงส่วนหนึ่งใช่ไหมคะคุณลุงที่เราคงทำได้นะคะคุณลุงต้องสู้ๆนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คุณลุงได้กำลังใจจากคุณกมลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณลุงออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าชุมนุมอะไรยังไงกับชาวบ้านในพื้นที่ไหมครับเพราะว่าดูเหมือนว่าชาวบ้านหลายพื้นที่มีการชุมนุมกัน
เศร้า ในส่วนของที่จังหวัดชุมพรในจุดที่ทีมข่าวลงไปตรงนี้ค่ะ
ครับ
ยังไม่มีการออกมาชุมนุมแต่ก็มีการพูดคุยอย่างตอนแรกที่เราไปเนี่ยเขาถามกับเราว่า จะมาช่วยเราใช่ไหมช่วยช่วยกระจายข่าวใช่ไหมไม่ใช่ว่าคุณมานั่งแบบเก็บข้อมูลแล้วคุณก็ผ่านไป
อืม ค่ะ
พอเราได้ลงพื้นที่คลุกคลีอะค่ะเราก็เลยเห็นแล้วหลายๆคนก็พูดว่าอยากให้ช่วยกันอย่างอย่างโครงการของรัฐบาลที่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทเนี่ยค่ะ
อาต่อไร่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณลุงบอกว่ามันเป็นการช่วยในระยะสั้น
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคือเงินได้มาแป๊บเดียวก็หมดไปแต่ว่าจริงๆ
อืม
ครับ
แล้วยังจะต้องใช้จ่ายอย่างที่เราบอกเราพูดว่าหกร้อยบาทเมื่อสักครู่นี้ค่ะแต่วันนั้นน่ะที่คุณลุงได้สามร้อยบาทคือหกร้อยบาทนี่คือคุณลุงต้องรับจ้างต่ออีก
อื
เพื่อเอามาหกร้อยบาทมาเพิ่ม
ม
อื
ค่ะ
ม
เพราะสามร้อยบาทคือแป๊บเดียวก็หมดแล้วหรือว่าคุณลุงบอกว่าเวลาที่คุณลุงจะขับรถขนาดว่าราคาน้ำมันเนี่ยต่ำลงแล้ว
ค่ะ
ขับรถออกไปข้างนอกคุณลุงยังต้องคิดประมาณสิบตลบ
อืม
เพราะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องออกไปซื้อของ
อืม ค่ะ
มันมีค่าใช้จ่ายที่ต้องคำนวณเยอะมาก
ค่ะ
ไม่ไม่เพียงเฉพาะคุณลุงที่เราได้มีโอกาสพูดคุยเราได้มีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านคนอื่นด้วยชาวบ้านบอกว่าชาวบ้านเคยมีรถก็ต้องขาย
ค่ะ
ค่ะ
ลูกที่เรียนอยู่ก็ต้องออกเพราะเขาไม่มีเงินส่งด้วยด้วยปัญหาตรงนี้ที่เกิดขึ้นเราก็บอกว่าจริงๆแล้วปัญหาราคายางพาราเนี่ยมันตกมาตลอดหลายๆรัฐบาลหลายๆ
อืม ค่ะ อืม
ครับ
ปีแต่เขาก็บอกว่าใช่ตกแต่ปีนี้ย่ำแย่ที่สุด
คือปกติราคาที่สูงที่สุดเนี่ยได้ถามชาวบ้านไหมคะว่ามันเคยอยู่ที่ประมาณเท่าไร
ค่ะ
คุณลุงบอกเป็นร้อย
เป็นร้อย
ใช่
กี่ปีมาแล้ว
เป็นสิบปีมาแล้วค่ะ
คือถ้าเป็นร้อยนี่อยู่ได้แน่ๆวันหนึ่ง
ใช่แต่ว่าหลังๆก็ตกลงมาตกลงมาจนขณะนี้อยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบกว่าบาท
ยี่สิบกว่าบาท
ถือว่าเป็นราคาที่ต่ำมากเราอยู่ตรงนั้นเราก็พูดคุยเราก็รู้สึกหืมคุณลุงต้องต่อสู้เยอะมากแต่คุณลุงก็บอกว่าคุณลุงก็ไม่ได้เรียกร้องที่ว่าคือคุณลุงอ่ะบอกว่าคือเข้าใจว่าเรื่องยางพาราเนี่ยมันมีปัญหาทั่วประเทศมัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือเดี๋ยวนี้ไม่ได้ปลูกแค่เฉพาะภาคใต้เท่านั้น
ค่ะใช่
คุณลุงก็เลยบอกว่าอยากให้แบบมันก็ต้องช่วยกันหรือมันมีการจัดการ
ที่
อืม
ที่ถูกต้อง
เป็นระบบมากกว่านี้
ค่ะเคยถามไหมคะว่า
ใช่
คุณลุงเคยคิดจะขายสวนยางไปประกอบอาชีพอื่นไปเลยไหม?
อืม
คุณลุงบอกว่าถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ขายแน่นอน
โอ้โฮ
อืม
และปัญหาที่ตามมาคือยางพาราคือเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าคนกรีดอ่ะคนกรีดก็เริ่มไม่มีแล้ว
อืม
ค่ะ
ครับ
คนกรีดเริ่มหายากมากเจ้าของต้องมาทำเองแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
คุณลุงก็บอกว่ามันก็จะเป็นปัญหาต่อต่อไปที่คนก็ต้องขายที่ทิ้งขายยางทิ้งแล้วก็ไปทำอย่างอื่นและตอนนี้
อืม
อืม
ปัญหาราคายางอีกหนึ่งอย่างที่เข้ามาคือคนจีนเริ่มเข้ามาซื้อพื้นที่
อา
ค่ะ
เป็นพื้นที่ใหญ่
ค่ะ
ครับ
เกษตรกรรายย่อยของคนไทยเนี่ย
อืม
อืม
ก็จะเริ่มลดน้อยถอยลงไป
ค่ะ
ราคาพื้นที่ที่มีการตรวจสอบกันตอนนี้อยู่ที่ไร่ละเท่าไหร่ครับ
อันนี้เรายังวันที่เราคุยกันตรงนั้นอ่ะคุณลุงยังไม่ได้เปิดเผยใช่คุณลุงก็เลยแบบยังปกป้องอยู่เพราะแบบมันคืออาชีพที่คุณลุงทำมาตั้งแต่เล็กแล้วคือสามารถต่อยอดได้ถามว่าคุณลุงมีความสุขไหมมันเหนื่อยนะลุงบอกคือเหนื่อยแต่ว่ามันเป็นอาชีพที่เราทำมาเราสืบทอดกันมาแล้วเราก็อยู่ด้วยกันแบบนี้
ยังไม่คิดจะขายอืม ค่ะ อืม
คือเกิดมาก็เจอสวนยางมาทั้งชีวิต
ใช่คุณลุงก็ไม่ได้คิดจะขายแต่ปัญหาคือเด็กรุ่นใหม่อ่ะไม่มีใครที่อยากจะมาทำ
ใช่ไหมคะ?
อืมไม่ทำแล้ว
แล้วเพราะทุกคนเห็นปัญหา
ค่ะ
แล้วคุณกมลวรรณยังได้ไปลงอีกหนึ่งพื้นที่ จุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่มีการประท้วงด้วย
ค่ะ เป็นจังหวัดสงขลา
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
คือเราไปที่หาดใหญ่สงขลาวันนั้นเป็นชาวบ้านเนี่ยได้มารวมตัวกันเพื่อที่จะเสนอข้อเรียกร้องต่างๆไปยังรัฐบาลเราก็ไปอีกก่อนที่จะเราลงพื้นที่ไปในส่วนของชุมนุมเราก็เข้าไปดูในส่วนของที่มีการขายเหมือนกันขายสหกรณ์
ค่ะ
ค่ะ
ชาวบ้านก็รู้สึกว่าคือเครียด แล้วชาวบ้านก็บอกว่าทำไมราคายางมันตก
อืม
คือราคายางวันที่เราไปถือว่าโชคดีกว่าวันที่ชุมพรนั้นราคาการซื้อขายอยู่ที่ประมาณสามสิบบาท
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ราคาก็ถือว่าขึ้นมาหน่อยหลังจากที่กระตุ้นกันแบบมีการออกข่าวแล้วก็คือรัฐบาลพยายามช่วยอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าราคาเพิ่มขึ้น
สงขลาดีกว่า ค่ะ อืม
ชาวบ้านจึงได้มีการไปเรียกร้องข้อเสนอต่างๆ สิ่งที่ชาวบ้านเรียกร้องคืออยากให้รัฐบาลเนี่ยได้เข้ามาจัดการในเรื่องของกลไกราคาตลาด
ครับ
ด้วยการตั้งคำถามว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำให้ราคายางตก
ค่ะ
อื
อืม
อืม
ม
เพราะว่าเกษตรกรก็มองออกว่ามันไม่น่าจะตกขนาดนี้
ค่ะ
และทำไมใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังเขาใช้กันเลยว่าเป็นอาชญากร
อืม
อาชญากรประเทศที่ทำให้ส่งผลกระทบขนาดนี้แต่จังหวัดสงขลาเป็นการชุมนุมกันแบบเงียบๆไม่ได้แบบหวือหวาหรือว่าอะไรคือเขาก็เคารพกัน
ค่ะ ค่ะ
เคารพกฎของคสช.ด้วยแล้วก็เป็นยื่นเสนอข้อเสนอให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งท่านผู้ว่าก็รับข้อเสนอเป็นอย่างดีและก็มีการพูดคุยกันซึ่งวันที่เราไปถือว่าโชคดีเป็นวันที่มีรายชื่อของกยทออกมาคณะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
กรรมการต่างๆออกมาด้วยวันนั้นเลยเราก็ได้พูดคุยเขาก็บอกว่า
อา
ทุกคนที่ออกมาเนี่ยสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้แต่จะแก้ไขได้หรือไม่อันเนี้ยต้องดูในระยะยาว
ก็คือเห็นชอบกับรายชื่อที่ออกมา
ใช่ ถามว่ารายชื่อที่ออกมาเป็นไปตามที่
ค่ะตรงใจไหม?
ใช่หรือว่าเขาก็บอกว่ามันเป็นไปตามที่เราคาดเดาได้อยู่แล้วว่าเป็นใครคือไม่ค่อยพลิกโผ
อ๋อ
ครับ
แต่เขาไม่สามารถออกมานั่งพูดได้ว่าคนนี้ทำได้คนนี้ทำไม่ได้อันนี้ถือว่าเป็นการที่เขาก็ยังให้มีการให้เกียรติกันเพราะมีการพูดคุยกันเขาบอกว่าคนที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งนี้สามารถทำได้หรือไม่ได้อยู่ที่ใจด้วย
อืม อื้อฮือ
อืม
<chuckles>
อยู่ที่ใจด้วยใช่
ต้องใช้ใจหนักด้วยแหละ
ครับ
ต้องใช้ใจหนักเพราะมันเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขคือเขาก็บอกมันเป็นปัญหาที่ต้องมันต้องช่วยกันแก้ไข
วัดใจกันเลย <chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการพูดคุยกันง่ายๆแต่ว่าก็ได้ข้อสรุปทุกฝ่ายก็พึงพอใจอย่างตอนที่เราไปจังหวัดสงขลาเนี่ยคือต้องบอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นคนเป็นเกษตรกรด้วย
อ๋อ
ค่ะ
จึงมีการเข้าใจหัวอกตรงนี้
ค่ะ
แล้วพอเราไปเนี่ยเราก็คิดว่าโอ้โหต้องประท้วงแบบใหญ่มากเพราะคนแบบประมาณ สองถึงสามร้อย คนและข้างถนนแน่นอนเรารู้สึกโหต้องร้อนต้องแบบชาวบ้านต้องแบบอะไรแน่นอนแต่
อืม อา ค่ะ
อืม ๆ
สุดท้ายชาวบ้านบอกว่าขึ้นไป ผู้ว่าราชการจังหวัดบอกขึ้นไปคุยข้างบนดีกว่า
ค่ะ
เปิดห้องประชุมเพราะบอกว่าห้องประชุมเนี้ยเป็นห้องประชุมภาษีของประชาชน
ครับ
ค่ะ
ทุกคนสามารถมาใช้ได้บรรยากาศมันก็เลยเป็นการแบบพูดคุยกันสนุกสนาน
ค่ะ ผ่อนคลาย
แล้วก็ให้เห็นว่าการแก้ไขตรงนี้เป็นอย่างไรซึ่งจากการพูดคุยในเรื่องของอย่าง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นจังหวัดสงขลานี่แหละค่ะพี่น้องเกษตรกรที่มีการเสนอเข้าไป
อ๋
อื
อ๋อ
ม
า
ใช่เป็นการเสนอเข้าไปเพื่อที่จะให้ท่านผู้ว่าหรือว่าแต่ละฝ่ายยื่นไปยังสนชอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ทุกคนก็รู้สึกดีใช่รู้สึกดีแล้วเขาก็คาดหวังว่า
สุดท้ายก็รับฟัง อืม
มาตรการหรือข้อยื่นต่างๆที่เขาเรียกร้องออกไปเนี่ยจะตามมาซึ่งเขาก็วันนั้นเขาก็รู้สึกว่าแฮปปี้ขึ้นกับราคา
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นแต่เขาก็ยังตั้งคำถามเหมือนกันว่าราคาน้ำมันลงหลายๆอย่างลงแต่
ครับ อืม
อืม
ทำไมอันนี้ค่ะมันไม่ขยับขึ้นบ้าง
อ๋อ แต่วันที่เราไปเนี่ย ตอนนั้นมาตรการ สี่สิบห้า บาทยังไม่ได้ออกมา
ยัง
อืม
ค่ะ
ยังอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าบาทแต่ว่าพอเราพูดคุยเขาก็บอกมีการ มีการเสนอการอย่างข้อเสนอต่างๆอยู่ที่กิโลละสี่สิบกว่าบาทอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าสี่สิบห้าบาทสี่สิบสามบาทยังไม่สามารถการันตีว่าทุกอย่างจะโอเค
ค่ะ
อืม
แต่อย่างน้อยมันก็ดีขึ้น
อ๋อ
ครับถ้าเกิดว่ายังคงยืนราคานี้ต่อไปได้
อืม
พวกเขาก็คงจะยิ้มออก
ค่ะ ยิ้มออกใช่
นะครับเอาละครับ
ค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวของการสะท้อนมุมมองมุมหนึ่งนะครับ ของชีวิตเกษตรกรผู้ปลูกสวนยางพาราในช่วงวิกฤตยางพาราที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย แล้วก็หวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะสะท้อนนำมาซึ่งเรื่องของการแก้ไขปัญหาระยะยาวต่อไปนะครับ เช้านี้หมดเวลาของพวกเราทั้งสี่คนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ